สวัสดีคร
สวัสดีครั
ั
บ
บ ผมเคียงครับผม
ผมฮาร์ดครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Games News ก็ติดทุกข่าวสารเกมที่ชาวเกมเมอร์ไม่ควรพลาดสำหรับวันนี้เราจะมาชมตัวอย่างเกมที่ชาวเกมเมอร์ให้ความสนใจมากพอสมควรนะครับ และเกมแรกที่เราจะมาประเดิมกันเลยก็คือเกม WATCH_DOGS นะครับ
WATCH_DOGS เป็นเกมแนว Action Adventure Open World ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดย Ubisoft ค่ายเกมชื่อดังที่สร้างสามเกมในตำนานอย่าง Assassin's Creed Far Cry และ Prince of Persia
เฮ้ย กูชอบ
ทาง Ubisoft ได้เผย demo ของเกมในงาน อี สาม และอธิบายอย่างคร่าวๆว่าในเกมเราจะสวมบทเป็นแฮกเกอร์ที่มีฝีมือระดับพระกาฬ สามารถเจาะระบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องมือสื่อสารได้รวมถึงการควบคุมหรือแม้กระทั่งสั่งทำลายอุปกรณ์เหล่านั้นได้โดยสมบูรณ์หากต้องการ
เย้
เนื้อเรื่องของเกมจะดำเนินอยู่ในอนาคตอันใกล้ซึ่งใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียวในการควบคุมระบบต่างๆภายในเมือง โดยเมืองในเกมมีชื่อว่า Windy City ซึ่งสร้างมาจากเมืองชิคาโก โดยระบบดังกล่าวมีชื่อว่า Central Operation System หรือ ซี ที โอ เอส โดยระบบดังกล่าวจะควบคุมการทำงานของระบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เกือบทุกอย่างภายในเมือง รวมถึงเป็นที่เก็บข้อมูลของประชาชนภายในเมืองและกิจกรรมที่พวกเขาทำในแต่ละวัน
ผู้เล่นจะรับบทเป็นไอเดน เพียส ผู้ซึ่งสามารถเจาะระบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ และเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดได้ แม้กระทั่ง ซี ที โอ เอส เองก็โดน
เย็ด
ใน demo ของเกม เพียส สามารถรบกวนสัญญาณมือถือ ดูเป้าหมายผ่าน ซี ที โอ เอส ด้วยมือถือ และควบคุมสัญญาณไฟจราจรทำให้รถชนกันมั่วซั่วไปหมด แถมยังรองรับการเล่นแบบ multiplayer โดยผู้เล่นอีกคนจะเป็นคนคอยเฝ้าระวัง และสกัดกั้นตำรวจที่ตามล่าเพียสอยู่บนยอดตึกตั้งแต่เริ่มจนจบภารกิจ
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ นี่นะนี่นะ รับไป นี่นะ จำไว้อย่ามาแย้มกับกู เออ Ubisoft เริ่มพัฒนาเกมนี้ในปี สองพันสิบ และจะวางจำหน่ายในปี สองพันสิบสาม นี้ บนเครื่อง พี ซี Xbox ทรีซิกตี้ และ PlayStation ทรี ครับผม
ส่วน gameplay จะเป็นยังไง เรามาชมคร่าวๆกันนะครับ
Joseph DeMarco.
This is suicide. You understand that? You kill me, and you'll open a door you'll never close.
You know what? You're gonna deliver a message for me.
Yeah, sure. No, no way!
สำหรับเกมถัดไปเรายังคงอยู่กันที่ค่าย Ubisoft นะครับ โดยเกมนี้สาวกซอมบี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันไม่เหมือนเกมซอมบี้ทั่วๆไปที่เดินหน้าฆ่ากันให้หมดแล้วจบกัน
เออ
<laughs> โดยเกมนี้มีเสน่ห์ของความหลอน
เบรน
ในแบบที่เกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ควรจะมี และเกมนี้ชื่อว่า ZombiU นะครับ
ครับในส่วนของ ZombiU เป็นเกมแนว First Person Shooting Survival Horror ที่ไม่เหมือนเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ทั่วไปที่เอาไว้เล่นเอามันสะใจอย่างเดียว เดินหน้าฆ่ามันยิงปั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 งนี่ไม่ใช่นะครับ
แป๊บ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 
แฟบแฟบไม่เกี่ยวครับผมคุณอาร์ตครับ เกมนี้เราจะระบบเป็นผู้รอดชีวิต ซึ่งระบบจะเลือกให้แบบสุ่ม และจะต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ที่บ้าพลังวิ่งเพ่นพ่านอยู่ในลอนดอน ที่สำคัญเกมนี้ไม่ต้องการให้คุณวิ่งออกไปบู๊ล้างผลาญนะครับ แต่ต้องการให้คุณเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุด
แป๊บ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 
แฟบแฟบก็ยังไม่เกี่ยวอยู่ดีครับผมคุณจะแฟบอย่างเดียวเลยครับคุณอาร์ตครับ ในเกมซอมบี้ส่วนใหญ่จะเป็นประเภทที่เราจะโดนตบไปเรื่อยๆจนเลือดหมดเราถึงจะตายนะครับแม่งโคตรอึดเลยครับโดนซอมบี้ตบส่วนใหญ่ไม่ค่อยตายนะครับ แต่เกมนี้ถ้าคุณถูกกัดแม้แต่ครั้งเดียว คุณจะกลายเป็นซอมบี้เหมือนกับพวกมัน เว้นแต่ว่าคุณมียาแก้ ซึ่งหายากเหมือนงมมหาสมุทรในเข็มเลยครับ
ไม่ใช่งมเข็มในมหาสมุทรหรอครับ
ขอโทษครับคุณฮาร์ดครับ
ไม่เป็นไรครับ
ซึ่งหากคุณกลายเป็นซอมบี้ระบบจะทำการเปลี่ยนตัวละครให้ ซึ่งก็ต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ และหากคุณเจอกับตัวละครก่อนหน้าที่คุณเล่นแล้วดันพามันไปโดนซอมบี้กัดตาย หากคุณฆ่ามันได้ คุณก็จะได้อุปกรณ์ปืนอาหาร หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในกระเป๋าใบนั้น อีกทั้งตัวเกมยังรองรับโหมด Multiplayer ซึ่งหากคุณพบตัวละครที่เพื่อนคุณพามันไปตาย คุณก็สามารถกำจัดมันทิ้งซะ แล้วเป็นเจ้าของสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าใบนั้นแต่เพียงผู้เดียว <laughs>
แป๊บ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 
เอ่อ ก็ไอ้นี่ก็ยังจะแฟบอยู่อย่างเดียวเลยนะครับผม
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับใครที่มี พี ซี Xbox สามร้อยหกสิบ และ PlayStation สาม คงจะไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับ เพราะว่าเกมนี้ลงเฉพาะในเครื่อง Wii U นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครื่อง Wii U นะครับ ก็เตรียมตัวไปถอยมันได้แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตังก็อดอาหารอดข้าวอดน้ำเข้าห้องน้ำสามบาทก็กั้นไว้นะครับ ไปเยี่ยวที่บ้านนะครับ คุณก็จะได้ Wii U มาเล่นเกมนี้นะครับผม
แล้วถ้ากูหิวอะ
เอามึงก็เอาตังไปแดก มึงก็ไม่ต้องเล่น
โอ้
เกมนี้มีวิธีควบคุมที่น่าสนใจมากนะครับ โดยใช้ Wii U Controller ไม่ว่าจะเป็นการใช้โซน่าเพื่อค้นหาตำแหน่งของซอมบี้ในระยะนะครับผม การใช้ระบบ Inventory หรือว่ากระเป๋าสัมภาระนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถหยิบอุปกรณ์ต่างๆ มาใช้งานได้ทันทีและรวดเร็วนะครับผม โดยการใช้เพียงแค่นิ้วสัมผัสนะครับ การใช้สแกนเนอร์เพื่อสแกนค้นหาไอเทมต่างๆในกล่องนะครับ การยิงระยะไกลด้วยการเล็งผ่านกล้อง sniper rifle นะครับ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในเกมนี้นะครับผม
บอกว่าน่าสนใจ
การผลักซอมบี้โดยการใช้ Wii U Controller นะครับ เพียงแค่คุณ
เออเขย่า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 อยู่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 ออกไปดิไอ้เด้อ
การทำ door hacking เป็นการใส่รหัสลงไปในประตู ซึ่งเราสามารถเลื่อน controller ลงเพื่อหันไปดูซอมบี้ได้ แต่เท่าที่ดูแล้ว แม่งน่าจะกดมั่วมากกว่า และดวงดี แม่งถึงรอด กูรอดแล้ว
Finishing move เป็นการใช้ controller ในการเลือกอาวุธที่ใช้โจมตีระยะประชิดหวดเข้าไปหัวมัน เอาออกมาหวดอีกที ออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์วันละนิดชีวิตแจ่มใสนะครับผมเดี๋ยวแต่เล่นเกมนะครับแฟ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 บมึงก็จะแฟบอย่างเดียวตั้งแต่คลิปตะกี้นะครับผม
แฟบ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  ครับมาถึงเกมสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้คงไม่มีเกมเมอร์คนไหนไม่รู้จักแน่นอน เพราะเกมนี้เป็นเกมที่สร้างกระแสความหลอน ให้สั่นสะเทือนวงการเกมทั้งวงการ และเกมนี้ก็คือ Dead Space สาม นั่นเอง
Mine's at two thousand meters. Here's where the fun begins. We're coming in too hot.
โดยในภาคนี้เราจะมาหลอนกันบนดาวน้ำแข็งเกาะที่ชื่อว่า Tor Volantis โดยมีตัวละครเอกชื่อว่าไอแซค คลาร์กและสิบเอกจอห์น คาร์เวอร์ ซึ่งศัตรูที่ทั้งสองต้องเผชิญไม่ได้มีแต่พวกแย้ Necromorph ที่น่าเกลียดน่ากลัวเท่านั้น แต่ยังมีทหารจากดาวดวงอื่นที่ลงมาสำรวจดวงดาวนี้เพื่อตามหา Markers อีกด้วย
เรียกได้ว่าซวยสองชั้นเลยสิครับเนี่ยเจอแล้วยังไม่พอยังไม่เจอคนไล่ยิงตุยนะฮะ
ก็ประมาณนั่นแหละครับ คงได้ถ่ายคล่องกันแน่
เอ่อคุณฮะครับไล่ยิงนะครับไม่ใช่ไล่ตุย
เอาละครับ ผมฟังผิดครับ โทษที
เอ่อรีบกลับเข้าเรื่องกันดีกว่าครับเดี๋ยวออกนอกทะเล
นี่มันบนดาวน้ำแข็งนะครับ จะมีทะเลได้ไงเนี่ย
ขอบคุณสำหรับเก็บความรู้นะครับโอ้
ครับ ไม่เป็นไรครับ ในภาคนี้ทาง Visceral Games ผู้สร้าง Dead Space สาม ได้ทำการพัฒนาตัวละครของเราให้สามารถกลิ้งหลบเพื่อหาที่กำบังได้อีกด้วย โดยเป้าหมายของเกมนี้คือการตามหาเอลลี่ ซึ่งเธอหายตัวไปตอนที่ยานตกลงบนดาว และการหยุด Markers นั่นเอง
ครับผมสำหรับเกม Dead Space สาม นี้จะออกวางจำหน่ายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสาม ที่จะถึงนี้ ลงบนเครื่อง พี ซี PlayStation ทรี และ Xbox ทรีซิกตี้ นะครับผม
สำหรับชาว Dead Space ก็อดใจรอกันอีกหน่อยนะครับ ถ้า สองศูนย์หนึ่งสอง นี้โลกไม่แตกนะครับผม คงจะได้เล่นกันสนุกกับเพื่อนแล้ว วู้ฮู้
แล้วถ้าโลกแตกครับ
มึงก็ไม่ต้องเล่นไง
โอ้ โอเคครับ ขอโทษครับผม
อะไรเก็บ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเกมทั้งสามเกมหวังว่าคงถูกใจเกมเมอร์ทุกคนนะครับ
และขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ